สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เราอยู่กับหลวงปู่สวงที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชม แอดมินก็มาทำข่าวที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูอะไรนะท่านผู้ชมมีคนมาขอหวยก่อนแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่เข้ามาจุดธูปขอหวยนะท่านผู้ชม เราจะให้ดูตัวเลขนะครับมีคนมาขอตัวเลขกับ หลวงปู่สวงที่นี่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวเลขชัดเจนไหมท่านผู้ชม นี่นะครับตัวเลขที่มีคนมาขอ จุดธูปขอหวยก่อนแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนก็ ดูเอานะท่านผู้ชม ตีตัวเลขเอานะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่คือตัวเลขที่มีคนมาขอก่อนแอดมินนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินก็จะจุดธูปขอ ให้ท่านผู้ชมเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะอีกสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวแอดมินขอจุดธูปขอหวยก่อนนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็เอาสปอนเซอร์เอาM100มาให้หลวงตานะท่านผู้ชมนะเพราะว่าหลวงตาเพิ่งหาย จากอาการป่วยนะท่านผู้ชมแอดมินก็เดินทางมานะท่านผู้ชม เพราะสงสารท่านเนาะเพราะว่าวัดที่นี่ก็มีพระอยู่แค่2 องค์เองนะท่านผู้ชมแอดมินก็เป็นห่วงเนาะก็เลยนำสปอนเซอร์นะว่าท่านชอบกินสปอนเซอร์นะท่านผู้ชม แล้วก็M150นะครับมาถวายท่านเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะขอ จุดธูปก่อนนะท่านผู้ชมนะจุดธูปขอหวยกับหลวงปู่สวงก่อนนะท่านผู้ชม ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะที่มีคนมาขอก่อนแอดมินนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือธูปที่มีคนมาขอก่อนแอดมินนะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าเป็นใครนะท่านผู้ชมเนาะก็ดูตัวเลขเอานะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเลขตัวไหนท่านผู้ชมก็จดไว้ในใจนะท่านผู้ชมแต่แอดมินขอจุดธูปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะสักครู่หนึ่งนะครับ แอดมินจุดธูปนะท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจุดธูปขอพรขอหวยจาก หลวงปู่สวงอยู่ด้านซ้ายมือนะท่านผู้ชม ส่วนขวามือก็จะเป็นคน ไม่ทราบว่าใครนะท่านผู้ชมนะที่เข้ามาขอหวยกับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ดูเอานะครับท่านผู้ชมนะเห็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ด้านขวามือนะครับ มีคนมาขอก่อนแอดมินแล้วเนาะตัวเลขตรงนั้นนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้แอดมินก็กำลังจุดธูปขอหวยกับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ความศักดิ์สิทธิ์ยังรอคุณอยู่ให้คุณพิสูจน์นะท่านผู้ชมที่นี่เนาะ หลวงปู่สวงที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชม หลวงปู่สวงก็ได้3ตัวตรงๆมาแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับที่นี่เนาะ เพราะชาวบ้านนะท่านผู้ชมก็ บอกแอดมินมาอย่างนั้นนะแอดมินก็เลยมาถ่ายทำที่นี่นะท่านผู้ชม เพราะว่า เขาเคยมาขอแล้วเขาได้นะท่านผู้ชม3ตัวตรงๆนะครับ จากที่นี่เนาะท่านผู้ชม ธูปของแอดมินอยู่ด้านซ้ายมือนะท่านผู้ชมเนาะซึ่งก็กำลังจุดใหม่อยู่นะท่านผู้ชม ส่วนด้านขวามือก็เป็นคนมาขอก่อนแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ เขาน่าจะมาขอเมื่อวานนะท่านผู้ชมเพราะเมื่อวานเขามีพิธี ที่วัดแห่งนี้นะท่านผู้ชมพิธี แอดมินก็ลืมชื่อแล้วไม่รู้ยังไงนะ เมื่อเช้าก็พูดกับหลวงตาอยู่เนาะว่าเป็นพิธีอะไรแอดมินก็ลืมอีกแหละ เมื่อวานคนมาเยอะนะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเมื่อวานแอดมินไม่ทราบข่าวนะท่านผู้ชม ก็เลยไม่ได้มาทำข่าวที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือหลวงปู่สวงที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชม หากคุณผ่านมาทางนี้ก็มาได้นะท่านผู้ชมเนาะมาขอโชคขอลาภมาขอพรกับหลวงปู่สวงที่นี่นะท่านผู้ชม เพราะว่าหลวงปู่สวงก็เคยช่วยแอดมินมาหลายครั้งแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับการขอสิ่งต่างๆนะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกวันนะท่านผู้ชมเนาะที่แอดมินได้เดินทางมาที่นี่นะท่านผู้ชมแล้วก็ มาขอตัวเลขให้กับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในงวดประจำที่ 1/12/63 นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงกับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม ความศักดิ์สิทธิ์ความสวยงามยังรอคุณอยู่ที่นี่ รอให้คุณพิสูจน์รอให้คุณได้พบเห็นนะท่านผู้ชม นู่นคือว่าวยักษ์นะท่านผู้ชมเนาะ ที่เขาทำถวายหลวงปู่สวงเนาะแต่ตอนนี้มันขาดนะท่านผู้ชมเพราะว่าลมพัดไปพัดมาเนาะ ก็ขาดนะท่านผู้ชมสำหรับตรงนั้นเนาะ สถานที่ร่มรื่นนะท่านผู้ชม เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความเงียบสงบนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มากราบไหว้ที่นี่ได้นะท่านผู้ชม ในวัดก็มีพระแค่2 องค์เองนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับท่านผู้ชมว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะกับธูปเสี่ยงทายของแอดมินนะท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ทางซ้ายมือนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นตัวเลขเหมือนกันกับฝั่งขวามือหรือเปล่า ฝั่งขวามือก็คือคนมาขอเมื่อวานนะท่านผู้ชม ซึ่งมาขอก่อนแอดมินเนาะ เดี๋ยวมาดูธูปแอดมินนะท่านผู้ชมว่าวันนี้ตัวเลขจะเหมือนกันหรือไม่นะท่านผู้ชม เห็นตัวไหน ชอบตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม กับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะ ที่วัดบ้านกระชายนะท่านผู้ชมเนาะ มาขอตัวเลขขอพรกันได้นะท่านผู้ชมกับหลวงปู่สวงที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ก็มีคนแวะเวียนมาอยู่เรื่อยๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ขอพรกับหลวงปู่สวงได้นะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ไม่ได้มาที่นี่เนาะ ก็ขอใน ช่องของแอดมินได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเราศรัทธาท่านนะท่านผู้ชมท่านก็ต้องช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ความศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ทุกที่นะท่านผู้ชม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะท่านผู้ชมเนาะ ที่นี่นะท่านผู้ชมนะกับหลวงปู่สวงนะครับท่านผู้ชม ความสวยงามความศักดิ์สิทธิ์ยังรอคุณพิสูจน์นะท่านผู้ชมเนาะ ที่นี่นะท่านผู้ชม ฝั่งซ้ายมือเป็นธูปของแอดมินนะครับท่านผู้ชมเนาะที่แอดมิน จุดขอในวันนี้นะท่านผู้ชม กับหลวงปู่สวงเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดมินได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดู ตัวเลข กับธูปที่แอดมิน จุดนะท่านผู้ชมเนาะอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูรอบๆบริเวณกันก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อย ย้อนมาดูที่นี่กันอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปด้วยกันท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูธูปกันนะท่านผู้ชมเนาะที่แอดมินจุดไว้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแอดมินก็จะพามาเดิน อ๋อรู้แล้วท่านผู้ชมเมื่อวานเข้ามาทำพิธีอะไร เห็นพระฤาษีไหมท่านผู้ชมที่อยู่เบื้องหน้าเนาะแอดมินไม่ได้มาเมื่อวาน หลวงตาก็ไม่ได้โทรไปบอกแอดมินนะท่านผู้ชมเมื่อวานเนาะท่านก็บอกว่ามัวแต่ยุ่งๆก็เลยลืมนะท่านผู้ชม เป็นพระฤาษีนะท่านผู้ชมเนาะที่อยู่ตรงนี้เนาะ มาขอพรกันได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปขอพรท่านก่อนนะท่านผู้ชม สาธุพ่อฤาษีขอให้ลูกมีโชคมีลาภด้วยเด้อพ่อฤาษีนะ ดูแลรักษาลูกเต้าให้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีลาภนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม ภาพที่อยู่เบื้องหน้านะท่านผู้ชมเนาะเป็นพ่อฤาษีนะท่านผู้ชม ที่อยู่ตรงนี้เนาะถัดมาก็จะเป็นพ่อพญานาคนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับพ่อพญานาคนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตรงนี้นะท่านผู้ชมใครที่ยังไม่ได้มาดูเนาะ ใครที่ยังไม่ได้มาขอโชคขอลาภก็มาได้นะท่านผู้ชม เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่วัดนะท่านผู้ชมเนาะ พ่อพระราหูนั่นเองนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตรงนั้นนะท่านผู้ชมก็จะเป็นคลองเนาะ คลองที่ตอนนั้นแอดมินไปลูบนะท่านผู้ชม แล้วมันก็ไม่ดังนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแอดมินจะลอง ลูบดูอีกครั้งหนึ่งซิว่าจะดังหรือเปล่าท่านผู้ชมเขาบอกว่า คนที่บุญมีบุญมีบารมีเท่านั้นนะท่านผู้ชมที่จะลูบดังเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะลองดูซิวันนี้จะมีบุญมีบารมีกันหรือเปล่านะท่านผู้ชม ไม่รู้เขาลูบแบบไหนนะท่านผู้ชมนะถึงดังเนาะ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะลองลูบดูนะท่านผู้ชม จะมีบุญมีบารมีกับเขาหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ สาธุหากลูกมีบุญมีบารมีก็ขอให้ลูก ลูบและมีเสียงดังด้วยเถิด ยังไม่ดังเลยท่านผู้ชม จะเปลี่ยนมือมั่งนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นมือซ้ายมือขวามั่งนะท่านผู้ชม เสียงไก่ก็กระจ้ากันใหญ่เลยนะท่านผู้ชม ก็มีเสียงอยู่เบาๆนะท่านผู้ชมเนาะ มีเสียงอยู่แต่เบาๆนะท่านผู้ชม สงสัยบุญบารมีอาจจะยังไม่แก่กล้าหรือเปล่าท่านผู้ชม <laughs> ก็เลยได้ยินเสียงเบาๆเนาะ ถ้ามีเสียงอยู่นะท่านผู้ชม แต่เสียงเบาๆเนาะ มีเสียงเบาๆอยู่นะท่านผู้ชม ไก่ก็กระตากันใหญ่เลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมหากแวะมาทางนี้ ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชม มาขอพรกับพ่อฤาษีที่อยู่เบื้องหน้านะท่านผู้ชม รวมทั้ง เห็นไหมท่านผู้ชมพญานาคเจ็ดเศียรนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตรงนี้นะท่านผู้ชมพ่อราหูของเรานั่นเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปติดตามกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ไก่ก็กระตากันใหญ่เลยนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม ไก่ก็กระตากันใหญ่เลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกับแอดมินนะท่านผู้ชมว่าตัวเลขเราจะได้ตัวไหนเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะของแอดมินเนาะ ส่วนด้านขวามือนะท่านผู้ชมก็จะเป็นของคนที่เข้ามาขอล่วงหน้าแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ คุณชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะท่านผู้ชม ด้านขวามือนะท่านผู้ชมนะก็จะเป็น494นะท่านผู้ชม494นะท่านผู้ชมเนาะ4994นะท่านผู้ชม หรือจะเป็น44ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ ด้านขวามือนะครับท่านผู้ชม4994เนาะ หรือจะเป็น44ก็ได้นะท่านผู้ชมส่วน ของแอดมินที่จุดไปนะท่านผู้ชมตัวเลขก็จะเป็น431นะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเรามองเห็นในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะ4334 3113หรือจะเป็น4114ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลข3ตัวก็จะเป็น431หรือจะเป็น134ก็ได้นะท่านผู้ชม ส่วนด้านขวามือนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มีคนมาขอก่อนแอดมินแล้วนะท่านผู้ชมก็จะเป็น494นะท่านผู้ชมเนาะ4994นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น44ก็ได้เช่นกันนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมสำหรับ ตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมเมื่อกี้แอดมินมองเห็นตัวเลขที่อยู่ติดเลข1มันเป็นเลข5นะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้หายไปแล้วนะท่านผู้ชม เมื่อสักครู่นี้เองเป็นเลข5นะท่านผู้ชมที่อยู่ติดเลข1เนาะ จะเห็นตั้ง4ตัวนะท่านผู้ชมแอดมินเห็น จะเห็น4 3 1 5นะท่านผู้ชมแต่เลข5มันเลือนหายไปแล้วนะท่านผู้ชม ก่อนที่ไฟจะไหม้ไปตรงนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ4 3 1 5นะท่านผู้ชม แต่ในตัวเลขตรงนี้เราจะเห็นแค่3ตัวนะท่านผู้ชมแต่ตัวเลข5มันหายไปแล้วนะท่านผู้ชม4 3 1 5นะท่านผู้ชมนะที่สายตาแอดมินมองเห็นนะ สลับตัวซื้อด้วยนะครับท่านผู้ชม4 3 1 5นะท่านผู้ชมส่วนด้านขวามือก็จะเป็น4 9 4นะท่านผู้ชมเนาะ4 9 4นะท่านผู้ชม ตัดตัวเลขซื้อเอานะท่านผู้ชมนะชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับสำหรับคลิปนี้ เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ ขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปจงประสบแต่โชคดีมีโชคมีลาภ ถูกรางวัลใหญ่ๆกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินคงจะบอกว่าสวัสดีครับ